ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันพุธที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กราบเรียนขออนุญาตนะครับ วันนี้เรา นะครับจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ เรื่องราวของการจัดสร้างนะครับเหรียญปั๊มรูปไข่ รูปเหมือนหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังองค์ยันมหาอุดนะครับ หรือองค์ยันนโมตาบอด นะครับ จัดสร้างในนาม พระราชมงคลวชิระปัญญา นะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนาม หลวงปู่อิ่ม ปญญาวุโธนะครับ วัดทุ่งนาใหม่ อำเภอยางค่อมนะครับ ตำบลยางค่อม อำเภอพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช พระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่านะครับ แห่งดินแดน ใต้นะครับ ดินแดนด้ามขวานนะครับ ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงรัตตัญญูผู้รู้ราตรีนานนะครับ มีอายุ นะครับพรรษาการพรรษาธรรมมากถึงหนึ่งร้อยสี่ปีนะครับ เรื่องราวประวัติอัตชีวประวัตินะครับ เรื่องราวความเป็นมาต่างๆ นี่ก็มีการลงไว้นะครับ เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์อย่างเป็น โสภณสาธารณะอย่างกว้างขวางนะครับ ก็สามารถที่จะไป ศึกษาค้นคว้า นะครับ กันในภายหลังนะครับ เพราะวันนี้เราจะมานะครับ อัปเดตข้อมูลนะครับ ในการจัดสร้างเหรียญนะครับ ถือว่า กำลังมีกระแสนะครับ ความศรัทธานิยมนะครับขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ อ่าเพราะว่าเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่เรียกกันว่านะครับ เรียกกันว่า นะครับ ลงมีดนะครับ ลงมีดสดนะฮะเป็นการ นะครับ ลงมีดนะครับ ลงมีดลงในบล็อกแม่พิมพ์เป็นการแกะสดแกะมือนะครับ แกะมือแบบโบราณนะครับ ซึ่งก็จะปรากฏเป็นมิตินะครับ มิตินะครับ ที่เป็นเป็นศิลปะนูนต่ำนะครับ แต่นี่สามารถกดออกมาได้เป็น สามมิตินะครับ ถือว่ามีความลึกนะครับ มีความลึกมีเส้นสาย นะครับ เส้นสายรายละเอียดนะครับ องคาพยพอย่างฝีมือช่างระดับชั้นครูนะครับ ก็ถือว่ามีความเป็นเหรียญที่มีความแตกต่าง เป็นเหรียญคลาสสิกที่มีความคลาสสิกที่เป็นแบบโบราณนะครับ โบราณสมัยที่เขานิยมกัน ดังนั้นวันนี้ผมจะมานะครับ ให้ดูตัวอย่างเหรียญจริงที่เขาปั๊มออกมาแล้วนะครับ นะครับ นะครับหลังจากที่เขาทดลองกดปั๊มดินน้ำมันนะครับได้อยู่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมากดปั๊มดินน้ำมันแล้วก็มาทดลองตีเหรียญเนื้อตะกั่วหลังจากตีเหรียญเนื้อตะกั่วก็มาดูความผิด พลาดดูความคมลึกคมรายละเอียด นะครับ ก็มาทำให้ลงมีดนะครับก็จะเห็นเส้นที่มีความพลิ้วไหวนะครับมีความพลิ้วไหวที่เป็นธรรมชาติ นะครับของการแกะสดนะครับแกะด้วยมือนะฮะ ก็จะมีความประณีตบรรจง นะครับความสวยงามนะครับที่ มีความ ละเอียดอ่อนต้องบอกอย่างนี้ลายเส้นจะมีความละเอียดอ่อนมีความพลิ้วไหว นะครับมี ระยะนะฮะต้องมีบอกมีระยะนะครับมีระยะมีเว้นช่องไฟมีมิติอะไรที่ถือว่านะครับเขาก็บางส่วนเน้นมีดลงบางส่วนไม่เน้นมีดนะฮะ ก็จะได้เห็นนะครับทุกอนูนะครับที่เป็นการแกะมือนะครับก็ถือว่าเป็นการย้อนกระแสรอยโบราณที่กำลังได้รับความนิยมอยู่นะครับ นะครับ ก็จะได้เห็นนะฮะเหรียญที่นำมาให้ให้ดู นะครับ เขาก็จะมาตกแต่งแทงมีดกันนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้เหรียญเนี่ยบล็อกเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว นะครับ อ่าดังนั้นผมจะมาบอกรายละเอียดให้นะครับ นะครับ เนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำสมนาคุณเหรียญเนื้อสัตตะโลหะจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยตอนนี้ยอดจองเขานะฮะ ไปสามเหรียญแล้วนะครับ นะครับไปสามเหรียญแล้วเขาจำนวนสร้างไว้นะครับ ไม่เกินเก้าเหรียญหรือตามจำนวนจองนี่เดี๋ยวต้องลุ้นนะฮะต้องลุ้นว่าถ้าคุณจองสามเหรียญเขาอาจจะปั๊มแค่สามเหรียญสี่เหรียญเผื่อไว้แค่เหรียญเดียวนะฮะหรือห้าเหรียญไม่เกินนี้ นะครับก็จะทำให้ยอดการจัดสร้างเนี่ยนะฮะ นะครับน้อยลงไปอีกนะครับ นะครับ นะครับเท่าที่ทราบมาว่าเนื้อเงินหน้ากากทองคำนี่น่าน่าจะเกือบเต็มแล้วนะครับ เขาก็จะต้องสร้างเต็มตามจำนวนยี่สิบเก้านะครับ เนื้อเงินลุ้นเซอร์ไพรส์อ่ะเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันว่าเซอร์ไพรส์ยังไงจำนวนการจัดสร้าง เก้าสิบเก้าเหรียญนะครับราคานี้ก็เห็นน่าจะเห็นกันชัดเจนนะเหรียญละ สองพัน บาทนะครับ เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ ในการที่สี่เนื้อนวะลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเหรียญ อ่านะครับราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรายการนี้เต็มนะครับเต็มแล้ว นะครับเนื้อชนุนลุ้นเซอร์ไพรส์เก้าร้อยจำนวนการจัดสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญราคาเหรียญละสองร้อยห้าสิบนะครับเหลือน้อยแล้วนะครับเหลือน้อยแล้วนะครับเนื้อทองแดงรุ่นเซอร์ไพรส์ สองพันห้าร้อย เหรียญราคาเหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเต็มเรียบร้อย นะครับเต็มยอดเต็มจำนวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการนะครับ นะครับแช่น้ำมันว่านชาตรีนะครับจำนวนจัดสร้างหกสิบแปดชุด นะครับตอนนี้ก็ไปกว่าครึ่งแล้วน่าจะสี่สิบกว่าชุดแล้วนะครับเขาก็คงอยากสร้างให้เต็มจำนวนหกสิบแปดชุดนะฮะเพราะว่าเหลืออยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบกว่าชุดเนี่ยเจ้าของเขาแบกแบกแบกได้นะครับเพราะว่าถือว่าราคาต้นทุนไม่แพง นะครับราคาชุดละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะได้สามเหรียญเนื้อ เนื้อโลหะสามเหรียญประกอบด้วยนะครับ เนื้อทองดอกบวบต้องบอกอย่างนี้ทองดอกบวบโบราณผมเคยได้อธิบายไปแล้วนะฮะก็เนื้อเจ็ดเนื้อเก้านะครับ เป็นทองที่สมัยก่อนเขานิยมใส่ทำเป็นสร้อยทองนะคนโบราณทำเป็นสร้อยทองเครื่องประดับนะครับเขาเรียกกันว่าไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะครับ ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้เพราะถือว่าอะไรนะครับเพราะถือว่าไม่ใช่ทองคำ นะครับแต่ก็ผสมโลหะที่มีกระแสเชื้อเนื้อทองคำลงไปบ้างนะครับ นะครับบางคนก็เรียกนะครับ ว่าเขาเอาพวกเศษโลหะทองคำเนี่ยมาผสมให้ได้เป็นทองดอกบวบนะครับมันก็จะเป็นทองเนื้อเจ็ดเนื้อเก้านะครับ นะครับความบริสุทธิ์ของเนื้อทองเนี่ยมันก็จะไปผสมกับพวกทองเหลืองทองแดงลงไปเป็นทองดอกบวบสมัยก่อนเขาก็เอามาทำเป็น นะครับ เครื่องใช้ไม้สอยด้วยนะครับนะฮะเครื่องประดับด้วยพวกทับทรงพาหุรัต นะครับในการแต่งชุดไทยเครื่องชุดไทยโบราณนะครับ นะครับอ่าอันดับที่สองก็เนื้อสำริดนะครับ นะครับแล้วก็เนื้อตะกั่วเก่านะครับจำนวนอย่างละหนึ่งเหรียญก็ถือว่า นะครับราคาไม่แพง ชุดละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็เฉลี่ยเหรียญละ นะครับเหรียญละ พันหก พันหกก็หารสามนะครับ นะครับ ก็เหรียญตกห้า ห้าร้อยกว่าบาทนะครับตกตกห้าร้อยกว่าบาท นะครับก็ประมาณห้าร้อยสามสิบสามบาทเอางี้ นะครับก็จะได้ตัวเลขเป๊ะๆนะครับรายการที่แปดเนื้ออาปาก้านะครับจำนวนการจัดสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญแจกศูนย์นะครับ นะครับ รายการที่เก้าเนื้อทองทิพย์นะครับแจกวันงานนะครับ กับถวายหลวงปู่จำนวนการจัดสร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ แล้วก็พิเศษรายการที่สิบเนื้อเงินเก้าเหรียญนะครับ นะครับก็สร้างเป็นที่ระลึกก็อยู่เฉพาะในกลุ่มของ ผู้สร้างนะครับก็เก้าเหรียญก็คงไม่มีจำหน่ายนะครับ ก็คงจะนะครับหลังจากนี้นะครับผมจะได้เหรียญจริงมา สัมผัสจับต้องมาทำงานมาวัดไซซิ่งมาทำ นู่นนั่นนี่ไหมนะครับก็เดี๋ยวก็ต้องลุ้นนะฮะเพราะเรากำลังจะบอกอย่างนี้นะครับกำลังจะบอกอย่างนี้ นะครับวันนี้ นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับในการเปิดจอง นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการเปิดจองนะครับดังนั้น นะครับตอนนี้เขาตีเหรียญจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาให้ดูแล้วนะครับก็ นะครับองค์คาพยพรายละเอียดก็ชัดเจน นะครับ แล้วเราลุ้นเซอร์ไพรส์กันยังไงนะครับอ่านี่เป็นอีกหนึ่งมิติหนึ่งด้านเอียงให้ดูนะครับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับเอียงหน้าเอียงหลังนะครับก็ด้านหลัง นะครับก็ดูเส้นสายลายยันองค์ประกอบนะครับความชัดเจนความสวยงาม นะครับการลงมีดสดนะฮะ นะครับก็เส้นปึ๊บปึ๊บนะฮะก็จะเห็นนะครับอ่าถ้าเราจำสดเส้นได้ว่าตรงนี้เขาด้นกันยังไงไว้นะเวลาเขากรีดมีด นะครับมันอาจจะตีโค้งไม่ไม่พอเขาก็จะต้องแทงตรงแทงตรง นะครับ อ่าคุณก็ต้องดูจำลายเส้นองค์ยันไว้นะครับลักษณะเช่นนี้เก๊ทำลำบากเก๊ทำยาก นะครับลักษณะองค์ยันลักษณะพระอักขระเป็นยังไงนะครับ นะฮะแล้วรายละเอียดในเรื่องพระอักขระเดี๋ยวผมจะต้องมาพูดมาคุยเพราะตอนนี้ ในเฟซเนี่ยเขาได้ลงได้ลงแล้วนะครับก็ติดตามดูนะครับ เขาได้ติดตามลงดูไปสี่ตอนแล้วมั้งนี่ตอนที่ห้ายังติดอยู่ที่มือผมเลย นะครับผมกำลังกำลังจะก๊อปก๊อปส่งไปให้เขาได้ลงรายละเอียด นะครับ อ่าเรามาพูดเซอร์ไพรส์ก่อน นะครับว่าเขามีเซอร์ไพรส์รายการละเก้าเหรียญนะครับเขา มีที่ผมเห็นนะฮะที่ผมเนื้อทองแดงเนี่ยเขามีฉลุข้างออก ฉลุเปลือยด้านข้างออกเป็นเหรียญเปลือยฉลุด้านข้างออกนะครับตรงเนี้ยเขาฉลุเปลือยเหรียญออกเหมือนกับเหรียญโบราณเหรียญฉลุนะครับแล้วห่วง เขาทำเป็นห่วงเชื่อมทองคำห่วงทองคำแล้วทำเป็นห่วงเชื่อมเงินอ่าเห็นไหมเขามีเซอร์ไพรส์อยู่ในแต่ละรายการนะ ก็ต้องนะครับก็ต้องไปขวนขวายติดตามหาเอา ดังนี้นะครับอ่าศูนย์ นะครับเพราะวันนี้เขา วันสุดท้ายแล้วนะครับก็โดยตรงไปที่ทุ่งนะครับว่าทุ่งนาใหม่ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม นะครับก็ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้วัดทุ่งนาใหม่ก็ไปติดต่อที่วัดทุ่งนาใหม่ผู้ที่อยู่ห่างไกลนะครับก็จะมีค่าจัดส่งนะครับก็น่าจะหกสิบบาท นะครับหกสิบบาทก็ควรจะ จองให้หลายๆเหรียญหน่อยนะครับก็ลองสอบถามดูว่าเหรียญไหนจะมีนะครับเหรียญไหนยังจะเหลืออยู่นะครับ นะครับเพราะนวัดเต็มแล้วนะครับเงินเกือบเต็มนะฮะเงินด้านทองคำเกือบเต็ม นะครับ เนื้อทองแดงเต็ม อ่าต้องบอกอย่างนี้นะครับก็ ผมเคยให้เบอร์เบอร์ไปบางท่านแล้วนะครับ นะครับ ก็ลองไปดูคลิปแรกนะครับดูคลิปแรกนะครับ เอาเบอร์ คนสร้างดีกว่าโดยตรงๆไหม อ่าเอามีพี่หนึ่งด้วยนะเออพี่หนึ่งนะครับอ้าวเดี๋ยวผมขยายนิดนึง นะครับตาผมไม่ดี นะครับ อ่ะพี่หนึ่งจาก จักรภพช้างวงนะนะครับ นะหนึ่งจักรภพช้างวงนะครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ห้า สองนะครับพี่หนึ่งจักรภพช้างวงนะครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า ห้า สอง อันนี้เขามียอดจริงนะครับ นะครับไม่มียอดลมอ่ะอันนบซื่อสัตย์ก็ได้อบตแดงผมอ่ะ นะครับแนะนำให้อันนบซื่อสัตย์อบตแดงนะครับ อบตเนินหอมนะเนินหอมปราจีนบุรีนะครับ นะครับท่านใดใกล้ใกล้เนินหอมนะครับ เนินหอมเนินพยอมอำเภอปราจีนบุรีอ่าจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ ก็เชิญที่ อบตแดงอันนบซื่อสัตย์ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด เจ็ด สี่ นะครับ ท่านใดอีกนะครับที่ผมรู้จักพี่หนึ่งอ้าวแคนก็ได้ พี่หนึ่งนี่เขาอยู่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับตลาดสี่มุมเมืองกรุงเทพมหานครนะครับแคนเครือสหพัฒน์นี่อยู่แหลมฉบัง แหลมฉบังศรีราชานะครับศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า สาม ห้า แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า สาม ห้า แปด เก้า หนึ่งนะครับโอเคนี่เขา มียอดแน่ไม่มียอดลมอารันไม้พยุงเนี่ยผมก็แนะนำไปเที่ยวแล้วนะอารันเนี่ยแคน อารันไม้พยุงก็น่าจะอยู่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สอง หก สองนะครับศูนย์ แปด ห้านะครับ สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สอง หก สองนะครับสำหรับอารันไม้พยุงนะครับมีใครอีก โอ้นัชโชเล็กนี่ก็โอเคนะผมผมได้ยินชื่อเข้ามาโอเคอยู่ นะครับ มาร์กอ่ะเอามาร์กดีกว่ามาร์กมงคลพระเครื่องเครื่องก็อยู่ใกล้นะครับใกล้กับใกล้กับแคนนะครับใกล้กับแคนคือสหพัฒน์เนี่ยนะก็มาร์กมงคลพระเครื่องก็อยู่ ศรีราชาแหลมฉบังศรีราชานะครับชลบุรีสายชลบุรีนะครับสายภาคตะวันออกนะครับใกล้ไม่ใกล้ไม่ไกลกันก็นะครับเรียนเชิญนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า แปด ห้า เก้า สอง สอง เจ็ดนะครับ มาร์กมงคลพระเครื่องศูนย์ แปด สาม ห้า แปด ห้า หก สอง สอง เจ็ดนะครับอ่ามีท่านใดมั่งอ้าวชัชนก ชัชนกนี่ก็กรุงเทพมหานครย่านนู่นนะครับย่านอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ย่านฝั่งธนอ่าย่านฝั่งธนนะครับย่านฝั่งธนนะครับ นะครับย่านฝั่งธนก็ศูนย์ เก้า ห้า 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 หก ห้า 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 เจ็ดอ่ะจดจำง่ายนะครับชัชนกสุนจองพระใหม่นะครับศูนย์ เก้า ห้า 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 หก ห้า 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 เจ็ดนะครับอ่ะอุ๋ยบางพีบารมีพระใหม่ นะครับอุ๋ยบางพีบารมีพระใหม่นี่ก็สมุทรสายสมุทรปราการ นะครับศูนย์ แปด ห้า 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 เก้า ห้า เก้า สอง เก้านะครับ อุ๋ยบางพี เขาอุ๋ยหรืออุ้ยนะอ้าวผมผมก็เรียกนะน่าจะอุ้ย อุ้ยอุ้ยนะครับอุ้ยบางพีผมก็เรียกเป็นอุ๋ยอุ้ยบางพีบารมีพระใหม่นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า เก้า ห้า เก้า สอง เก้านะครับ อ่าเต๋าปากน้ำอ่าเต๋าปากน้ำก็อยู่สมุทรปราการนะครับสาวเต๋าปากน้ำสมุทรปราการ นะครับก็ค่อนค่อนมาทางด้านอำเภอบางบ่อนะ นะครับด้านด้านมาถึงอำเภอบางบ่อนะครับเต๋าปากน้ำสมุทรปราการนะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ เต๋าปากน้ำนะครับศูนย์ เก้า หก หก ห้า หก หก ห้า สอง เก้านะครับเต๋า ปากน้ำศูนย์ เก้า หก หก ห้า หก หก ห้า สอง เก้านะครับมีท่านใดอ่า มีท่านใดอีก นะครับ อุดมศักดิ์อินทนานี่ก็ได้นะ นะครับผมได้ยินชื่ออยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเอิญเอิญหน่อยเอิญเอิญนะครับบุญล้อมนี่ก็ได้นะบุญล้อมนะครับ อ่าเอิญเอิญ นะครับเอิญเอิญ นะครับเอิญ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  เอิญเอิญนะฮะเขาก็น่าจะคุมยอดอยู่เขาน่าจะมียอดเหลือให้อยู่ในมือหรือเปล่านะครับเอาลองติดต่อไปที่เอิญเอิญพระใหม่นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด หก เก้า เก้า หก หกนะครับเอิญเอิญพระใหม่ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด หก เก้า เก้า หก หก นะครับอ่า นะครับก็นอกนั้นเดี๋ยวผมไม่รู้จักผม ไปให้เบอร์เขาเดี๋ยวจะเคืองใจกันอีกนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ อ้าวสีเล็กได้เนาะสีเล็กสีเล็กตะเคียนเตี้ยนี่สีสีเล็กตะเคียนเตี้ยนี่ก็สายชนสายภาคตะวันออกอ่ะผมไม่แน่ใจว่า เขาอยู่ระยองหรืออยู่ชลบุรีนะอ้าวเอาเสียเล็กตะเคียนเตี้ยนี่ก็เอา นะครับเดี๋ยวคงไม่มา ด่าผมนะครับ เสียเล็กตะเคียนเตี้ยศูนย์ แปด ห้านะครับ หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สอง เจ็ดอ่ะนะครับเสียเล็กตะเคียนเตี้ยนะครับศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 นะครับแปด ศูนย์ สอง เจ็ดนะครับ โอ้พี่สมคิดก็ได้พี่สมคิดอ่ะ อ่าพี่สมคิดทองตระกูลพี่หนิงนะครับนี่สายโคราชเลยนะครับสายโคราชนนทไทยบ้านเรานะฮะ อ่าพี่หนิงสมคิดทองทองตระกูลนะครับพี่หนิง ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดสามห้า สี่ห้าหกสี่นะครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดสามห้า สี่ห้าแปดสี่บริการทุกระดับประทับใจนะครับพี่หนิง นะครับพี่หนิง นะครับ นอกนั้นอ่าผมก็ไม่กล้าบอกชื่อบอกรายละเอียดนะ นะครับ เพราะต้องดูก่อนนะครับไปให้ชื่อให้อะไร ซีซัวกันอะไรกันเดี๋ยวผมจะโดน มันหลังเขาเจอผมก็จะถอนงอกผมเอา นะครับว่ายังไงอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ เพราะว่าบางคนเขาก็โลกสวยนะครับ นะครับอ้าวก็ประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับอ้าวพี่ต่อยก็ได้อ้าวตาต่อยพระเครื่องอ้าวตาต่อยพระใหม่ นะครับตาต่อยพระใหม่นะครับตาต่อยพระใหม่ X X มีไหมอ้าว X มีนี่นะฮะ นะครับ อ่า X ก็มี X บุญมาเนี่ยนะฮะ วุฒิชัย X อ่าผมแนะนำให้นะฮะ อ่า X นี่เขาก็น่าจะอยู่สายชลบุรีนะครับ นะครับสายชลบุรีอ่ะ นะครับ นะครับ วุฒิชัย X บุญมาเนี่ยเขาก็มือเป็นมือไลฟ์สดนะครับ นะครับถ้าพลาดโอกาสไปก็ต้องไปซื้อเขาแพงหน่อยนะให้เขาไลฟ์สดขายให้ไปลุ้นเอาตรงนั้นก็มี นะครับอ่าเบอร์โทรของ X นะครับวุฒิชัย X บุญมานะครับศูนย์หกหนึ่ง สี่หนึ่งสอง สี่สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หนึ่งสอง สี่สี่หนึ่งเจ็ดอ่ะนะครับตาต่อยอ่ะ ตาต่อยพระใหม่นะครับศูนย์หกหนึ่ง หกหกแปด เก้าสองสี่ห้านะครับตาต่อยพระใหม่ศูนย์หกหนึ่ง หกหกแปด เก้าสองสี่ห้านะครับ ก็สรุปสุดท้ายก็คือวันนี้วันสุดท้ายนะครับในการ สั่งจองได้ถึงเที่ยงคืน นะครับอย่ามัวรอช้านะครับอย่ามัวรอช้าทานข้าวกลางวันเสร็จนะครับก็รีบกินก้างไปเลยเพราะผมห่วงหลายๆ หลายๆยอดเขาจะเต็มนะครับหลายๆยอดจะเต็มแล้วการจัดสร้างน้อยด้วย นะครับการจัดสร้างน้อยด้วยนะครับแล้วประกอบพิธีนะครับประกอบพิธี พุทธาภิเษกนะครับพุทธาภิเษกนะครับ วันพุธที่สี่เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่านะครับเราเราเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรายังมีเวลาอัปเดตเพราะวันนี้เขาปิดจองเรายังมีเวลาสิบห้าวันที่จะอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับให้ได้ที่ผู้ผู้ที่จองไปแล้วนะครับอ่าได้ดีใจนะครับ นะครับเราก็จะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนให้กันได้ รับชมรับทราบได้ทัศนาได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันทุกวันนะครับพยายามจะทำให้ได้ทุกวัน นะครับถ้าวันไหนติดภารกิจนะครับเพราะ เห็นเขามาจีบจีบผมอยู่ว่า พี่ผมลงไป ประมาณสี่วันห้าวันพี่จะไปกับผมได้ไหมผมจะเดินทางนะคะประมาณวันที่สองนะคะ อ่าเสร็จหลังจากนั้นก็น่าจะกลับมาประมาณหลังวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกสะดวกไหมคะอ่า ก็นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเพราะเพราะผมมี หมอนัดวันที่สิบ สิบเมษายนก็น่าจะลงได้นะครับลงได้ นะครับดูแล้วพอดีมันเป็นช่วงเชงเม้งด้วยเดี๋ยวผมต้องดูที่บ้านผมด้วยนะครับเขาจะเชงเม้งกันวันไหนวันที่ห้า วันที่ห้าหรือก่อนนะครับเพราะว่าปกติที่บ้านผมจะไปเชงเม้งก่อน นะไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะครับถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะพ้นพ้นวันนะฮะ เพราะว่าประมาณเขาลงก็น่าจะวันจันทร์วันที่สองนะครับที่บ้านผมนะครับก็น่าจะเชงเม้งวันที่หนึ่ง นะครับดังนั้น นะครับถ้า มีโอกาสลงไปนะครับต้องบอกอย่างนี้มีโอกาสลงไป นะครับ มีโอกาสลงไปแล้วผมอาจจะมาทำงานเซอร์ไพรส์อ่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องมีงานเซอร์ไพรส์หน่อย นะครับถือว่าเป็นการเผยแพร่บารมีนะครับ นะครับ ด้วยเหตุที่นะครับ ให้ผมลงไปไกลถึงใต้นะครับให้ผมลงไปไกลถึงใต้ดังนั้น นะครับ ผมต้องคิดค่าตัวแพงหน่อย นะครับผมต้องคิดค่าตัวหน่อยว่า ผมจะ ขอนะครับผมจะขอ นะครับเหรียญเนื้ออัลปาก้าเนี่ยที่แจกศูนย์เนี่ยนะฮะ นะครับกับนะครับกับ เหรียญเนื้อทองทิพย์นะฮะที่แจกแจกวันงานเนี่ยนะฮะติด นะครับติดมาทำกิจกรรมสักหน่อยอ่าทำกิจกรรมเล่นสักหน่อย นะครับทำกิจกรรมเล่นสักหน่อยนะครับเพราะว่า ผมมีนะครับต้องบอกอย่างนี้ผมมี แฟนคลับในดวงใจบางคนที่ผมอยากจะสมนาคุณให้เหมือนกัน นะครับดังนั้นเดี๋ยวผม นะครับเข้าไปดูคอมเมนต์ก่อนนะฮะผมเข้าไปดูคอมเมนต์เพราะหลายท่านเขาคอมเมนต์มา คอมเมนต์มาเหมือนกันมีนู่นนั่นนี่มานะครับดังนั้นเดี๋ยวผมคงจะต้องขอเนื้ออัปปาก้ามาส่วนหนึ่ง นะครับเนื้อทองทิพย์แจกวันงานมาส่วนหนึ่งนะครับ แล้วเรามา ทำกิจกรรมกันดีกว่านะครับดังนั้นเนี่ย นะไหนๆก็ลงไปแล้วนะครับก็อย่าให้เสียเที่ยวเสียเวลานะครับก็ลงไปแล้วก็ขอให้มันได้งานได้การ นะครับนอกจากเราจะมาทำงาน ในส่วนที่เราจะต้องมาสรุปอ่าเราจะต้องมาสรุปเนื้อหาเพราะว่าตามสันดานผมเลย นะครับตามสันดานผมผมจะต้องมาสรุปเนื้อหารายละเอียดนะฮะแล้วเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยนะครับผมอาจจะนะไม่อาจจะแล้วผมขอเขาเลยดีกว่านะครับเนื้ออัปปาก้ากับเนื้อทองทิพย์เนี่ยเอามาแจกนะครับ เพราะว่าผมมีนะครับผมจะต้องมาทำกิจกรรมนะครับอ่านะฮะ ก็ให้ได้ติดตามกันนะครับให้ได้ติดตามกัน นะครับเรายังมีเวลาอีกครึ่งเดือน นะครับให้ได้ติดตามกันนะครับว่าท่านใดจะเป็นผู้โชคดี นะครับ มากดไลค์นะครับ มากดไลค์กดแชร์นะครับ มากดคอมเมนต์ผมอะไรผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูนะครับ นะครับ ดูไม่ยาก นะครับ ดูไม่ยากนะครับ แล้วเรามาจัดกิจกรรมกันดีกว่านะครับ อ่าสุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ